รายงานราคายางพาราประจำวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2569 ราคายางพาราวันนี้นั้นทุกชนิดพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ เราก็จะมาฟังกันว่ายางชนิดไหนพุ่งขึ้นมากน้อยอย่างไรนั้นมาเริ่มที่น้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ 60 บาท 50 สตางค์ ปรับบวก 50 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 57 บาท 50 สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 63 บาท 50 สตางค์ ปรับบวก 40 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 60 บาท 50 สตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดี 60 บาท 50 สตางค์ ปรับบวก 40 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 57 บาท 50 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 100% 54 บาท 70 สตางค์ ปรับบวก 20 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 51 บาท 70 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 50% ยางสด 27 บาท 49 สตางค์ ปรับบวก 11 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 24 บาท 49 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 55% ยางพักชั่วโมง 30 บาท 29 สตางค์ ปรับบวก 12 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 27 บาท 29 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 65% ยางค้างคืน 36 บาท 15 สตางค์ ปรับบวก 13 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 33 บาท 15 สตางค์ และยางก้อนถ้วย DRC 70% 38 บาท 29 สตางค์ ปรับบวก 14 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 33 บาท 29 สตางค์นั่นเองครับ ตรงนี้เป็นของราคาตลาดกลางที่จังหวัดสงขลา ส่วนราคาท้องถิ่นนั้นมีการซื้อขายในแต่ละพื้นที่ ราคาจะได้ไม่เท่ากันก็คือมีการซื้อขายที่แตกต่างกันออกไปขึ้นกับหลายปัจจัยนั่นเองครับ ทั้งคุณภาพยางเปอร์เซ็นต์ยางของพี่น้องในกลุ่มนั้นๆด้วยนั่นเอง ปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นไม่เกิน 3 บาทนั่นเองครับ และเราก็จะพาไปดูตารางราคาตลาดกลางของ EUDR และตามด้วยตลาดต่างประเทศนั่นเองครับว่าตลาดไหนยางชนิดไหนมีการปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างไร พี่น้องก็รับชมตามแนวนอนของโทรศัพท์จะได้เห็นตัวหนังสืออย่างชัดเจนนั่นเองครับ